อะไรต่อเลย กราบสบายดี พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮา ท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ มาพบกับข้าพเจ้าอีเช่นเคยเนาะนิไนผู้ที่เซอร์เบ็ดและก็เซอร์มองมานคือเก่า มื้อนี้นิไนสิมาเฮ็ดคลิปเพื่อท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้องเฮาได้เบิ่งอีก พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิปต้มไก่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ แล้วก็กินตอนนี้เฮายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะประมาณ แปด เก้าโมงนี่แหละตอนนี้เพราะว่าเฮาสิเฮากำลังเกมเนาะเฮ็ดคลิปอยู่เด่น เฮาเกม ต้มกำลังต้มไก่อยู่ แล้วก็ มี อ้ายครับผู้หนึ่งอ้ายลูกปลาเฮ็ดกินท่าตอนนี้เฮากำลัง มาถ่ายคลิปอยู่ในห่มนี่เนาะเลี้ยงควายมันเลี้ยงควายอยู่แคมป์เฮิร์นนี่ แล้วก็ก็จะไปเบิ่งคลิปเฮาเด้ออย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์เฮาเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ กดติดตามมาพร้อมกดกระดิ่ง ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อย พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้เฮากำลังอันนั้นเด้อ เฮาเกมสิมาลาด อันน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเนาะเกมสิมาลาดแล้วก็กินเลยบัดนี้ ไปไปเบิ่งกันบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้เฮามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเฮาอันนี้ครับ มีผักบัวละพากับ มะกะถินมาตอนมานะพี่ นี่เฮาชีลาดอยู่ๆ <laughs> ว่านี่ได้กินร้ายนี่นะ เฮาราดน้ำกันเนาะ นี่นี่ เฮาสิราดราดราดจากกระตูไก่นี่ก็กินไป อ๋อจ้ะ
เบิด <laughs> ได้ขาเตงบ่
อ๋อจ้ะเป็นแต่แซ่บเลย นี่ก็ มามากระถินกับมันนั้นเด้อ กับโบราพาท่านผู้ชม พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ เป็นแต่แซ่บเลย มื้อนี้กำลังข้าวเช้าเด้อนี่เด้อ กินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ
อย่าใกล้
อยู่ สองคนนะมื้อนี้เนาะ มาสองคน ไก่เป็นโตเลย อย่ามาอีต้อยอย่ามาคัน อย่าพี่เอามาพี่ติบข้าวนะ ข้าวอยู่หลุมพี่เนาะข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวอยู่หลุมพี่นะ ไม่ได้เบิ่งได้ข้าวเหนียวได้ มาเบิ่งครับแต่บิ๊กกันแล้วเนาะ นี่ อ๋อต่อ อืมอืม แซ่บๆพี่น้อง กินน้ำกันเด้อ กินสองคนมานี้นะ จักคูหมูก็จะไปเชื่อหมดมันนี่บ่เห็น สงสัยคำเยอะต้มไก่มัน ต้มไก่แซ่บๆได้ กินมันตำ
เห็นไหม
โอ้ไม่กินตำหมดแล้วนะ ยังครึ่งหนึ่ง ตำมัน ตำตำหนังแล้วข้าวเหนียว หรือบอกเขามีกุ้งข้างในครับ คือกุ้งน้ำ ทั้งกุ้งทั้งไก่ สำหรับผู้เธอที่กินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งรถ เยอะรถนี่ มา ตักกุ้งจะข้ามจากเลยนี่ อืม ตีน เห็นไหมคนละตีน <laughs> คนละตีน ไก่มาโต ดื่มบอดมาละไก่แม่ ละไก่แม่ได้ข้อ แม่ไม่อยู่เฮิรนเนาะเราไปหน้า ละไก่เรากินเชื่อมันนี่ ต้นมาโตเลย โตประมาณ โตสิบห้าโตเช้านี่แหละโตมันง่ายไปเลยได้ อืม คือความอ๋อ
อืม เนี่ย
บัง อร่อยแล้วจ้ะ ขามัน อืม อืม
อร่อยไหม เผ็ด
แซ่บปะ
มัน
ไหนกินเจ็บๆไหม กินน้ำกันพี่น้อง หิมปลาจนแดง
มันลองจะตาย
น้ำจนแดง เลือดเผ็ดเผ็ด
อืม
องมัน ก่อนเอิกมัน สูตรมะกะถินเฮาเรามึง มะกะถินกับผักโบราพา เอาไหมแก้วนี่ นะ น้ำห้าหูดังเลย
คำนี้เพื่อคนดู
น้ำห้าหูลม พอได้
แม่ปุ๋ยน้ำใช่นะ
มันอยู่โหเนาะ แสบเนาะแสบแห้ง
แล้วว่าใครน้ำเอาตู้เย็นมีคักน้ำยาเย็น
เฮาขอจบคลิป เฮาขอจบคลิปนี้ก็เนาะท่านผู้ชมเป็นแม่พี่น้องเฮา นี่ ต้มไก่แซ่บๆอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแซ่เฮาด้วยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่แล้วก็กดติดตาม
เงาใกล้กันแน่มั้งนะ
กดกระดิ่งเฮา
เงาใกล้กันแน่มั้งนะ
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน
ล้างนะ
คันจะเฮาให้คลิปเพื่อกันอย่าลืมไลค์ คอมเมนต์มาแล้วก็อ่าขอเบิ้งขอให้คลิปนี้เบิ้งแน่ในนี้เด้อ ลาบ๊ายบาย